ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน คนที่คิดไปไกลสุดท้ายก็ต้องเติมน้ำมันนะญาติโยมนะ การเดินทางไกล การจะคิดอะไร การจะใช้อะไร มันต้องใช้พลังงาน คิดไปไกลสุดท้ายต้องเติมน้ำมันโยมนะ พลังอะไรล่ะ น้ำมันนั้น พลังงานชีวิต พลังงานชีวิตมันประกอบไปด้วยพลังงานของกาย พลังงานของใจ คิดมากไป คิดทุกเรื่อง อะไรก็เก็บมาคิด ไอ้นู่นก็เก็บมาคิด ไอ้นี่ก็เก็บมาคิดนะมันก็ยิ่งเปลืองพลังงานชีวิตเข้าไปใหญ่ ทั้งพลังงานกาย โอ้ยเจ็บปวดเครียด พลังงานใจ โอ้ยเจ็บใจเครียด ดังนั้นรู้จักคิด ไม่ใช่ว่าทุกเรื่องจะต้องคิด แต่ต้องรู้จักคิด รู้จักคิดว่า เอ๊ะ เรื่องนี้มันสมควรที่จะคิดต่อไหม เรื่องนี้ไม่สมควรก็ไม่ต้องไปคิดมันแล้ว รู้จักวาง เรื่องบางเรื่องก็ปล่อยผ่านมันไป แต่ที่ถ้าปล่อยไม่ได้แล้วจำเป็นจะต้องคิดก็รู้จักพัก รู้จักคิด รู้จักวาง รู้จักพัก พักยกก่อน พักกายก่อน หลับบ้างบอกตัวเอง หลับบ้างบอกตัวเอง เดี๋ยวค่อยคิดใหม่ พรุ่งนี้มีแรง ค่อยคิดใหม่ หัวสมองปลอดโปร่ง ค่อยคิดใหม่ ค่อยสร้างสรรค์ใหม่ ถ้าไปคิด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  เดี๋ยวมันคิดไม่ออก ไปพักก่อน แล้วค่อยมาคิดใหม่ แล้วต่อมารู้จักเลือกสิ่งที่สร้างสรรค์เข้ามาในชีวิต ในเมื่อบางเรื่องมันจะต้องวาง มันจะต้องปล่อย ถ้าเราปล่อยให้จิตมันคิดแต่เรื่องที่ไม่ดีซ้ำๆ คิดแต่ทุกข์ คิดแต่เศร้า คิดแต่ไม่พอใจ คิดแต่จะเจ็บแค้น แล้วหยุดมันไม่ได้อย่างเดียว มันยิ่งทุกข์ อย่าปล่อยให้ความทุกข์มันเข้ามาแบบนั้น นะ จงคิดอะไรดีๆบ้าง เอาความคิดดีๆเข้ามาแทรกในชีวิตเยอะๆ อะไรล่ะ คิดในการพัฒนาชีวิต พัฒนาจิตใจ พัฒนาความสามารถ พัฒนาการทำงาน พัฒนาความสร้างสรรค์ เอามาใส่ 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 แล้วที่สำคัญใส่ที่ดีที่สุดก็คืออะไรรู้ไหม ใส่พลังงานชีวิต ใส่พลังจิตเข้ามาในใจ จากการทำสมาธิ ให้ใจมีพลังจิตหรือพลังใจ มันมีไว้แล้วก็โอ้โห เป็นน้ำมันอย่างดี เดินทางได้ไกล แล้วที่สำคัญทำให้เรารู้จักคิด รู้จักวาง รู้จักพัก สมาธิเป็นประโยชน์กับชีวิตเรานะ จะเดินทางไกลแค่ไหน ถ้าไม่มีเสบียงนะ มันต้องเติมน้ำมัน มันต้องมีอาหาร มันต้องมีขนมบ้าง มันต้องมีน้ำบ้างใช่ไหม มันมีน้ำหวานบ้างก็ได้ ดังนั้นรู้จักเติมน้ำมันให้กับชีวิต รู้จักคิด รู้จักวาง รู้จักการสร้างสติสร้างปัญญาในชีวิตจากการทำสมาธิ สมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร